ฮะ
ลงข้างล่างวะ
มีมีถ่ายล่างมี
เฮ้ย อยู่ใกล้
ทำงานบ่ายสอง
ไม่เป็นไรอยู่ใกล้
นี่ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ลำบากพี่
เฮ้ย
เสื้อเสื้อ
ลำบาก
ถึงเลย
เสื้อตัวไหนคะ
ลำบาก
นั่งรถนาทีถึง
เวอร์ชันล่าสุด
ลำบากกาบ
จริง
มันมีสอง
บ้าเขาวันวันเสาร์นี้รถมันจอดเยอะ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราคุยกันนะ
เหรอ
ก็ไม่ได้เอารถมา
เฮ้ยเราไม่เอารถมา
มีรูปเสื้อ
นั่งแท็กซี่มา
ถ่าย
มีสองเวอร์นะคะแป๊บนะคะ
ถ่ายเยอะไง มันถ่ายข้างล่างไง ไม่ต้องมา
โอ้ยกดออกจากบ้านกลุ่มก่อนแป๊บ
พรุ่งนี้เหรอวันเสาร์เหรอ
มันสับ
อ้าวพูดเถอะ
ว่า
อ้าวตกลงถ่ายข้างล่างหรือ
รูปรูป
ว่า
ถ่าย
รูปรูปรูป
จะกลับบ้านไม่กลับแล้ว
อ๋อเธอสอนถ่ายข้างล่างไปดูนันแต่งหญิง
รูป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 
เออเนาะ
ว่าจะว่าจะกลับบ้านไม่หรอก
รูปมีสามพันหกด้วยชีวิต
สวยๆ
เฮ้ยทำไมเจี๊ยบถ่ายดูดีอ่ะทำไมทำไม
สามพันเก้าแล้วหลังจากมันมีไป
กล้อง
พี่ถ่าย
มีสามพันเก้าแล้วจากสามพันหก
พี่เจี๊ยบมันหล่อพี่พีไม่รู้หรอ
อืมมันไม่ใช่ว่ะ
ทำไมเจี๊ยบถ่ายดูดีพี่ถ่ายแล้วแบบ
เออดูกล้องหนูดิถ่ายแบบมันจะชัดชัดหน่อยอ่ะ
มันจะ
นันจะไม่ค่อยมี
ไหนวะ
เออกล้อง
เสื้อบ้าน
อยู่ที่ว่ากล้องใครเราเห็นอะไรเยอะ ไม่รีละไม่รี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 
เสื้อบ้าน
ก็เป็นแอปที่ใส่ได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย
บ้านหนูรักนันจะตาย
เอ้ย
อืม
จะตาย
ใครอะ
ก้างปะก้างกับซีดีปะ
เขาเป็นคู่จริงเหรอ
เราจะบอกว่าแฟนเราที่ผู้ชายหน้าเหมือนกั้งมาก
อันนี้มันเป็นเวอร์ชันแรกอะค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเวอร์ชันสองมาเดี๋ยวหาไม่เจอ
แต่ดำมากเลยนะเป็นกั้งเวอร์ชันแบบดำมากๆแล้วอะ
แป๊บนะคะ หาเวอร์ชันสองไม่เจอเสื้อบ้าน
ทุกคน
หืม
ฮะ แฟนมหนึ่ง แต่หน้าเหมือนกั้งเลย ทุกคนบอกว่ามันหน้าเหมือนกั้งมาก บอกแบบมีกั้ง
คือแอป
คือกั้งหล่อ
เวอร์ชันที่พี่เจี๊ยบใช้ชื่อว่าหน้าสวน
แต่นั้นไม่